สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นการฉีกปะภาพลูกโป่งนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็มี ใบงานภาพลูกโป่งนะคะ แล้วก็มีกาวค่ะ แล้วก็มีกระดาษสีนะคะ เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็ ทากาวนะคะที่ภาพลูกโป่งนะคะ แล้วก็หยิบกระดาษสีขึ้นมาทีละชิ้นนะคะ สำหรับ กระดาษที่คุณครูแจกให้ลูกไปคือสีชมพูนะคะวันนี้แต่ว่าคุณครูเนี่ย มีกระดาษหลายสีนะคะ ก็เลย ติด ฉีกปะภาพลูกโป่งเนี่ยโดยใช้ กระดาษสีแต่ละ ใช้ลูกโป่งเนี่ย ติดใช้กระดาษสีติดลงไปในภาพลูกโป่งแต่ละลูกเนี่ยต่างสีกันนะคะ ก็จะได้ใบงานภาพลูกโป่งเป็นแบบนี้นะคะ ลูกๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมล้างมือนะคะ แล้วก็ ส่งภาพถ่ายหรือว่าคลิปวิดีโอมาให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ